สวัสดีครับพบกับผมโอ๊ตจาก SENTEL อีกแล้วนะครับ กับรายการที่จะมารีวิวสินค้าเทคโนโลยีและ ไอ ที นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเจ้าตัวใหม่นะฮะจากแบรนด์ Sony นะครับที่อยู่ข้างๆผมนี่เองนะฮะสีสันน่ารักสดใสตรงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวลำโพง Sony เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม นั่นเองครับ สำหรับเจ้าตัวพวกนี้นะครับก็ redesign นะครับของเจ้าตัว Sony เอ็กซ์ บี หนึ่งสอง ขึ้นมานะครับขนาดเล็กกระทัดรัดใกล้เคียงกันนะครับแต่เจ้าตัวนี้มีจุดเด่นที่อะไรมีอะไรพัฒนาขึ้นมาจากเจ้าตัว เอ็กซ์ บี หนึ่งสอง บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับ Sony เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม ตัวนี้นะครับก็มีการพัฒนามากขึ้นนะครับจากเจ้าตัว เอ็กซ์ บี หนึ่งสอง ขึ้นมาในรูปร่างของดีไซน์นะครับก็จะดูว่าตัวนี้นะครับมีความแบบว่าล้ำสมัยขึ้นนิดนึงนะครับดูทรง modern modern นิดนึงนะฮะแล้วก็มีช่องรูข้างล่างนะครับที่ไว้สำหรับให้เสียงเบสดังออกมานะครับทางด้านล่างนะครับเราก็จะสามารถดูได้นะครับว่าเบสเรานะครับตึบขนาดไหนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจากเดิมนะครับที่ตัวรุ่น Sony เอ็กซ์ บี หนึ่งสอง นะครับเขาได้มีการเป็นปุ่ม power นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเชื่อมบลูทูธที่ปุ่มเดียวกันตอนนี้ก็มีการแยกออกมานะครับเป็นสองปุ่มแยกต่างหากนะฮะก็ power เปิดปิดก็ปุ่มหนึ่งนะครับตัวที่เป็นบลูทูธเชื่อมต่อก็อีกปุ่มหนึ่งนะฮะแล้วก็ยังสามารถพูดคุยและรับสายสนทนานะครับในตัวเครื่องนี้ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามีไมค์ในตัวนะฮะแล้วตรงนี้เป็นปุ่ม Play Pause นะครับรับสายสนทนาเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะยังมีอยู่นะครับแล้วตัวนี้นะครับก็ยังมีระบบนะครับที่เป็น stereo คู่นะครับสำหรับใครที่ใช้ในพื้นที่ขนาดพอประมาณนะครับอย่างเช่นร้านกาแฟหรือว่าห้องนอนอะไรอย่างนี้นะครับก็ให้มันดังแบบทั่วถึงเลยนะครับตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาพัฒนาขึ้นมานั่นก็คือเปลี่ยนจากการชาร์จที่เป็นอ่า Type B นะครับตอนนี้เป็น Type C แล้วนะครับก็สามารถใช้ตัวชาร์จ Type C ที่เรามีอยู่นะครับกับโทรศัพท์รุ่นอื่นๆนะครับหรือว่าในตัวของเจ้าตัวที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับนี่นะฮะก็จะให้เป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถชาร์จได้เลยแล้วฮะแต่ส่วนหัวอะแดปเตอร์นี้ก็ไปหาเอาเองนะครับจะเป็น fast charge หรือเป็นแบบธรรมดาก็แล้วแต่เลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับไม่มีตัวแจ็ค สามจุดห้า ให้แล้วนะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธอย่างสมบูรณ์แบบนะครับรวมไปถึงเจ้าตัวดอกลำโพงนะครับก็ยังอยู่ที่ สี่สิบหก มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ได้ถึง สิบหก ชั่วโมงนะครับก็จะเท่ากับ เอ็กซ์ บี หนึ่งสอง นะครับเท่ากันเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับก็มีการกันน้ำกันฝุ่นนะครับที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับก็ยังคง รักษาไว้นะครับ ในกล่องนะครับที่ให้มาก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะฮะ เป็นคู่มือให้มานะครับ เป็น manual นะครับนะฮะ แล้วก็จะเป็นสายนี้แถมเข้ามาให้นะครับ อีกหนึ่งอันก็คือไว้สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ สามารถเชื่อมต่อเป็นลำโพง stereo ซ้ายขวาได้นะครับ กันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับพกพาสะดวกด้วยสายนะครับ มีสายตัวนี้ที่แถมติดมาให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เคยมีเจ้าตัว เอ็กซ์ บี หนึ่งสอง แล้วนะครับ ตัวนี้สายจะกว้างกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ถอดได้ง่ายๆเลยนะครับ ถอดอย่างนี้เองนะฮะ เราจะมาทดสอบการใช้งานกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Sony เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็เปิดนะครับ power นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ให้ไฟขึ้นซะก่อนนะฮะ นี่ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีการค้นหานะครับของ Bluetooth สัญญาณ Bluetooth นะครับ อ่ะ ผม ก็ ใช้ในโทรศัพท์นะครับ สักครู่หนึ่งนะฮะพอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ นี่เปิดไปที่ Bluetooth นะครับ ปึ้ม นี่นะครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ Bluetooth กระพริบกระพริบอยู่นะฮะ แล้วเราก็กดไปที่ เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม ครับ แล้วก็กดจับคู่ครับ ตอนนี้ก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไฟก็จะหยุดกระพริบแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงกันดูเลยนะครับ
혹시 네가 이상한 걸까? 혼자 힘들게 지내고 있었어.
텅 빈 방 혼자 멍하니 뒤척이다 티비엔
อันนี้ก็จะเห็นนะครับการเด้งตัวของเบสนะฮะว่าแบบ กระเพื่อมขนาดไหนนะครับ
그때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 들고
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.
무뚝뚝하게
เสียงนะครับที่ทดสอบโดยลำโพง Sony เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม ครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นของ Sony เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ บี หนึ่งสาม นะครับ ตัวนี้เป็น ไดร์ฟเวอร์ สี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ช่วงคลื่นเสียงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ระบบเชื่อมต่อนะครับเป็น Bluetooth สี่จุดสอง นะครับ รองรับการเชื่อมต่อลำโพง สอง ตัวในโหมดไร้สายนะครับ เพื่อให้เสียงเนี่ยเป็นคุณภาพแบบเสียง stereo เลยพอร์ตนะครับเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type-C นะครับมาตรฐานที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบหกคูณเจ็ดสิบหกคูณเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม กรัมนั่นเองครับสำหรับสีที่มีนะครับมีทั้งหมด หก สีได้แก่สี Taupe สี Lemon Yellow สี Powder Blue สี Coral Pink สี Black และสี Light Blue และสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม ของเราก็มีตั้งแต่ลำโพง Accessory นะครับ รวมไปถึงโทรศัพท์มือถือแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ และใครนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ไอ จี YouTube TikTok นะครับ ก็มีคอนเทนต์มากมายหลากหลายเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตจาก Sentel นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม Sentel จัดส่งฟรี การันตี Software สามสิบ วัน